เต้าแฝดนอนดึกจัง ใครอยากเจอตัวเป็นๆโลตัสมินบุรีครับป้ายายศรีนวลบอก คนนั่งข้างบนอะไร <laughs> อ่านไม่ทัน
หมอฟัน เห็นไหม
<laughs> หม
I don't know.
อขา นี่หมอขาเพื่อน หมอขา นี่หมอขาคนแรกนี่ ดูหิมะตกไปด้วยเลยค่ะป้า
เห็นไหมท่านหาหมอน่ะ
ดูเต้าแฝดแล้วก็ดูหิมะตกด้วย ดูทุกวันแชร์ให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ แม่ก็อยากนอนแล้วพี่น้อง ดูทุกวันแชร์ให้แล้วจ้า แฝดสาม <laughs> อาจจะว่าแฝดสาม หุ่นผู้ซีนอนอยู่หุ่น แฝดซี <laughs> ก็จะเห็นขาข่อยแวบๆนะคะ ไปนั่งเหยียดซ้อยเพราะว่าข่อยล้างรถมาข่อยปวดขา FC จากอิตาลีเบิ่งน้องทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คนนางพิง <laughs> คนแรกคือเอาชื่ออะไรอ่ะ คนแรกใครคะ ใครชื่อคุณหมอขา หมอขา คนไหนชื่อแคมแมม แคมแมม แคมแมม ที่พ่อตั้งให้แคมแมม อ้าว ไว้บ่แม่มเลยเด้อผุนเอาปลาพิโซบออกนอกหรอ <laughs> ยิ่งโตยิ่งน่ารัก ขอบคุณค่ะ นะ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  ป้าคนดูเยอะแล้วทีนี้ 1,150 คนแล้ว ขอบดาว596 ดวงแล้วขอบคุณค่ะ โอ้เมื่อวานข่อยก็อยากไล่อยู่แต่ว่าข่อยขี่แต่รถขี่รถกับมันไล่ว่าได้ มาหอนบ้านกับมัน ทุ่มหนึ่งละ เห็นตัวจริงแล้วค่ะน้องน่ารักขอบคุณค่ะ คุณยายใจดีมากค่ะ เต้าแฝดมาแล้ว แม่แตน เลี้ยงหลานเก่ง สอนหลานดีขอบคุณค่ะ ยายดูจากเดนมาร์ก โอ้โห วิภาดา ไปโน่นแล้วคนหนึ่ง น้องพลอยจะแก้มบวมกว่าน้องเพชรแต่ หลังๆเริ่มแยกบอ <laughs> แม่นค่ะ ตะกี้หนาน้องพลอยสีใหญ่กว่าน้องเพชรสีหนาน้อย หนายาว
ไปเลี้ยงไปไหน
ฮะ
ไปต้นเทียน
ไปจะไปกี่ไปไหน เอ้ยอย่างคนลูกล่ะโอ้โหมีหอดภาษาเทพพร้อมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำอะไรใส่ยายเมื่อกี้นี่ไหน
ทำไม
ทำอะไรใส่ยายเมื่อกี้นี่ยกขาทำไม
ทำอะไรขอโทษก่อน
ไหน
ขอโทษยายก่อนด้วย
ใครยกขาข้างไหน ยกขาข้างไหนเมื่อกี้นี่ขอโทษหรือยัง
ขอโทษ
ยกสองมือด้วย
สองมือเอาสองมือ
เอามือหนึ่งไปไหน
มือเอามือข้างนี้ไปด้วย
ยก
ขอโทษค่ะ
ขอโทษ
นั่นแหละ สามมือเหรอนี่นี่มือซี่ ทำนิสัยอย่างนี้คือกะหูอยู่มือนั่น มือไปสารคามมันทรงสิไข่เสียงแหบ เพราะกระทรงนั่นแม่ก็เลยเอายายกินนั่นแหละ พอยายกินแล้วปุ๊บ อัน เปลี่ยนนิสัยเลยนี่ได้นิสัยไหมดิพี่น้องแต่ก็คอยบอกเอาสิแหละว่าเป็นอย่างเราภาษาเด็กน้อยเนาะถ้าจะไปอิหยังมากไม้กับเขาดอก เขาก็บอกเอา คนนั่งข้างๆแม่แอนไอทิศ <laughs> คนนั่งใกล้แค่แม่มโอเคถูกต้อง คุณลำดวน
เห็นพี่แปรงฟันไหมลูก แปรงฟัน
ต่อไปนอนคนละข้างแล้วทีนี้เห็นไหม จีดีจีดีจีดีจี ห่มผ้าด้วยกันนะลูกนะห่มผ้ากับแม่นะคะน่ะ แม่ห่มด้วยนั่นเนี่ย หนูห่มด้วย เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่ง หาวแล้วลูกหาวแล้วโอ้ย <laughs> หาวแล้ว จากฟินแลนด์ค่ะ จะเก่งคนละแบบค่ะ น้องพลอยจะเป็นคนพูดเก่ง แต่น้องเพชรไม่พูดแต่น้องเพชรเข้าใจทุกอย่าง พี่พลอยคนยกขาใส่ยายชอบยกมือไหว้ข้างเดียว ไม่ค่ะมือเขาถ้าเขาไม่นั้นเขาจะยกข้างเดียวเพราะว่าเขาจะอีกมือหนึ่งเขาจะจับบางทีเขาจะยกข้างเดียวแต่ว่า <coughs> เราก็บอก เขารู้ทุกอย่างเด็กน้อยมู่เนี่ยเขาอัจฉริยะอีหลี คอยก็เลี้ยงลูกมาคอยก็ มันก็จะเป็นไปตามวัยแต่ว่าเด็กน้อยสองคนเนี่ยเกินวัย เด็กน้อยสองคนเนี่ย ดื้อ มึนแต่ก็ฉลาด นี่แหละเขาบอกว่าเด็กน้อยเด็กน้อยมึนเด็กน้อยฉลาดแม่นอีหลี คุณหมอเพิ่นก็สิเรียนรู้เอาจากนี่ล่ะคอยว่า เพิ่นก็จังฮู้จักเพิ่นเว้าไปแล้วมันก็แม่นความเพิ่นจังซี่แหม ป้ามาเข้าห้องน้ำเห็นแม่แตน <laughs> โอ้ 1,300 แล้วตอนนี้คนกำลังตื่นแล้วนี่ตีใดนี่
เดี๋ยวไม่แปรงฟัน ฟันจะผุ
ตอนนี้สังเกตหน้าม้าค่ะ <laughs> หน้าม้าเห็นปะ สวีเดนชอบเต้าแฝดน่ารักอยากได้หลานแบบนี้อ๋อจ้า หน้าไม้ที่สูงกว่าเพราะว่าน่ะ ไอ้ทิศน่ะตีงดูเมื่อนั้นตัดให้ แวกไปแวกไปขึ้นไปพูดแล้วพุ่น เพิ่นบ่นั่งอยู่คือเก่าแต่ที่แรก เหมือนจะกลัวแต่ว่าดิ้น ถูกต้องค่ะไอทิศนอนหน้าไอพลอยนอนหลัง สวัสดีค่ะ เก่งบ่เก่งจะว่ามาฮอดทางเข้าบ้านนี่ ลุกขึ้นมาจำบ้านได้ จำฮอดชิงช้าได้ จะว่าหม่องเคยอยู่หม่องเคยนั่น ตอนนี้ตี 4แล้วโอ้สิแจ้งแล้วค่ะ ทำงานกะกลางคืนอยู่เกาหลีดูตลอดขอบคุณค่ะ อะไรคะอะไรลูกอะไร อะไรคะ